สวัสดีค่ะคุณนัชชาค่ะมิลเกม SAKURASchoolSimulator ค่ะฮู้สุมนี้เราจะมาทำตามล่าหาเงิน100,000 เยนนี่ค่ะ จะไปไหนไปกันเลย ซึ่งมันก็จะมีประมาณแถวๆนี้แหละแถวหมู่บ้าน นั่นไง แล้วก็ข้างบนนั้น 2,000 เยน ตรงนี้ก็อีก 2,000 เยน แล้วก็ ตรงนี้ 10,000 เอ้ยไม่ใช่ 10,000 สิ 1,000 เยน ชึบ แล้วก็ในบ้านอีก 10,000 นี่เป็นไงล่ะ เราจำดี แล้วก็เราจะไปทำงานที่บ้านหัวเขียวเพื่อจะเอาเงินอีก 10,000 เยนนั่นเองค่ะทุกคน โอเค ชึบ โซฟาเลย มาปุ๊บก็เห็นเลยตรงโซฟา วนตู้ เครื่องซักผ้า ไม่ได้ตู้หรอก เครื่องซักผ้า ถังขยะ เอ้ย อยู่ในถังขยะ เตียงนอน แล้วก็ข้างนอกนะคน ระเบียงบ้าน ไม่ใช่ อันนี้ที่น่าจะระเบียงบ้าน หลังคาบ้าน อยู่ทุกที่ทุกแดนเลยนะเราอะ โอเค ได้ 10,000 แล้ว แล้วก็เอาในหมู่บ้านนี้ก่อน และก็ขอเงินบ่อย ยังไม่หมด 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 โอเค หมดยังเนาะ ดูก่อนว่าหมดหรือยัง หาหัว เราต้องหาหัวถึงจะเจอ ไม่มี ตอนนี้ไม่เห็น แล้วก็ ในนี้ นี่ไง ชึบแล้วก็อ่ะมาที่บ้านเราเลย ก็จะมี ตรงนี้ แต่เราไม่กล้าเข้า เราก็กลัวเป็นเหมือนกันนะ แต่ก็ต้องเข้าเนาะเพื่อจะเอาเงิน ที่อยู่ตรงเตียง แล้วก็เงินตรงนี้ โอ้ย ได้โอเคได้แล้ว มีตรงไหนอีกไหม ดูก่อนนะ ให้ดูให้ทั่วเลย มีตรงนู้นจำได้มีตรงนู้น นี่ไง ชึบแล้วก็ที่สวนสนุก รู้ว่าอยู่ที่สวนสนุกแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงประมาณนี้หรือเปล่าดูสิ น่าสวนสนุกน่าจะไม่มีนะทุกคน เราน่าจะจำผิด นี่ไง เจอเฉย แล้วก็แถวๆนี้ ไอติด ปึ๊บ ชึบ ตรงไหนอีก จำได้ว่ามีแถวๆนี้ด้วย โอเค จะมีไหมเนาะ ชึบ ไม่มีตรงนี้ไม่มี ตรงนู้นล่ะตรงนี้ล่ะ ไม่มี ไม่มีเลยทุกคน ชึบ อ้าตก น่าจะหมดแล้วแหละ แล้วก็จะมีในนี้มีหลายเห็นเลยทุกคน แต่แค่เราไม่เห็นนั่นเอง ตรงนี้เคลียร์ อึ๊บ เราต้องการรถนะคะ ตอนนี้ เฮ้ยจอจู ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราเป็นคนดีสิ่งคุณธรรม เราจะเอารถนั้นด้วยกัน โอเค นี่ เฮ้ย เรานึกขึ้นได้ว่า มีตรงนี้ มีตรงนี้ทุกคน ชึบ นี่ไง นี่ขึ้นมาเลย อ้าวตก มาที่หน้าโรงเรียน เราจะมาเอารถ เลี้ยว แล้วก็ตรงไป ชึบ โอเค Oh my god แล้วก็จะมีวิธีหาเงินอีกอย่างหนึ่ง 500,000 เยนเลยนะทุกคน คือ การที่เราสู้กับบอส แล้วแต่มันก็ยากอยู่นะ แต่ก็คือได้เงินเยอะ คือความ ข้อดีของมันคือได้เงินเยอะ เอาเงินละอ๋อ 20,000 เยนเลยครับผม อุ้ย เอาเคนซ่าออก ติดมาด้วย ตรงนี้ โอเค ได้แล้ว ดูซิในนี้มีไหม หาให้ทั่ว โอเค อุ้ยไกลมากไกลมากโอ้เกือบ เกือบ เกือบจริง คือ หาต้องทั่ว เพราะตอนนี้นั้น เราต้องการเงินอีก 30,000 เยน ถือว่าเยอะอยู่นะ ต้องการเงินอีก 30,000 เยน ก็ต้องหาไหม ไม่รู้แหละ แต่ก็หาไปก่อน เผื่อมีไง ไม่มีหรอก ไม่ เราจำสถานที่ผิดแล้ว ตรงนี้ตรงเขาวงกตอะ อ้าว จำผิดเหมือนกันเหรอนี่ แต่ก็ไม่ผิดหรอกนะ เพราะมันก็จะมีเงินอยู่ จำได้ว่ามีเงิน แต่ทำไมไม่มีแล้วล่ะ เดินดู ไม่เจอเงิน เคยจำได้ว่ามีตรงนี้ แต่เขาน่าจะไม่แล้วแหละ อู้ กระโดดลงน้ำเลยเลย คืออะไร ไม่มี ไม่มีเลย แล้วก็จะมีในท่อระบายน้ำนะคะทุกคน แล้วก็เข้าไปในท่อระบายน้ำกันที่เข้า ดูตรงนี้ก่อนเขาเคยเจอตรงนี้ ประสบการณ์หลายอย่าง เล่นไปเล่นมาก็เจอเงินเฉย นี่คือเรื่องจริงหรือ เรา สมมุติไปเองก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็เหมือนจะเคยเจอ แต่ก็ไม่เจอเลย คุณเตยฉันไม่เจอเลยอะเธอ แต่การันตีห้องระบายน้ำมี ปึ๊บ ได้เงินเมื่อไหร่เราจะออกจากตรงนี้อย่างด่วน อุ้ย เขาผิดรูคน เขาผิดรู ใจหมดเลย อยู่ดีๆก็เจอสีทอง มันต้องเข้ารูนี้ ก็ยังว่าอยู่ทำไมไม่เจอเงิน นั่นไงเงิน อุ้ย เจอเลยหรือ แต่ช่างเถอะ เราก็ออกไปซะ เอามาแล้ว ไม่เจอเลยว่า เราหาได้แค่นี้จริงๆ เสียงแหบ โอ้ my god เสียงแหบแล้ว เฮ้ย ไม่มีแล้วหรอ มีแค่นี้จริงๆหรอ ไม่นะ ฉันต้องการเงินอีกให้มันครบ100,000 เยน อ๋อ นึกขึ้นได้เลยพออยู่ทะเล นึกขึ้นได้เลยว่ามีเงิน นี่ ตรงนั้นล่ะ ไม่มี มีแต่คน What to save, what to save, I know what to save, what to save, what to save. I know แล้วแถวนี้ล่ะ แถวตรงนี้ อันนี้เราหาทั่วจริงๆนะคุณ เราหาให้ทั่วเลย แต่มันไม่เจอแล้ว ก็เจอประมาณนี้แหละ ปิดคลิปกัน สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ยูฮู